ช่อบายศรีสื่อความหมายมงคล ช่อบายศรีไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ทุกช่อบายศรีทุกนิ้วบายศรีมีความหมายที่เป็นมงคล ที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บายศรีช่อห้าแทนความหมายของขันธ์ห้าคือ กายสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของชีวิตมนุษย์ การทำบายศรีช่อห้านั้นจึงเป็นการเตือนใจให้เราดูแลกายและใจให้บริสุทธิ์เพื่อความสมบูรณ์ของชีวิต บายศรีช่อเจ็ดแทนคุณธรรมเจ็ดประการคือ หนึ่ง ศรัทธาคือความเชื่อมั่นที่ถูกต้อง สอง คือศีลคือความประพฤติที่ถูกต้อง สาม คือหิริคือความละอายต่อบาป สี่ คือโอตตัปปะการเกรงกลัวต่อบาป ห้า สุตตะคือการใฝ่เรียนรู้ หก จาคะหรือการเสียสละแบ่งปัน และสุดท้ายคือปัญญา คือการรู้แจ้งเห็นจริง คุณธรรมทั้งเจ็ดประการนี้คือเกราะป้องกันชีวิต นอกจากนี้บายศรีช่อเจ็ดยังเชื่อมโยงเกี่ยวกับดาวนพเคราะห์หรือเทวดาประจำวันเกิดที่คอยดูแลดวงชะตาของชีวิตมนุษย์ ดังนั้นการทำบายศรีช่อเจ็ดจึงเป็นการอัญเชิญคุณธรรมทั้งเจ็ดประการ ตลอดจงดาวนพเคราะห์ให้ประทับในบายศรีเพื่อความเจริญความเป็นสิริมงคลทั้งทางโลกและทางธรรม ตลอดจนได้รับความคุ้มครองจากเทพเทวดา และแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง บายศรีช่อเก้าแทนความหมายเลขเก้าซึ่งเป็นเลขมงคลสูงสุด ซึ่งเป็นความเชื่อของคนไทย เลขเก้าหมายถึงความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรือง ดังนั้นบายศรีช่อเก้าจึงนิยมใช้ในงานมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งหรืองานบวงสรวง เพื่ออวยพรให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บายศรีแม่สิบสองแทนความหมายของสิบสองเดือนของปี หรือความหมายของสิบสองนักษัตริย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ การใช้บายศรีแม่สิบสองจึงเป็นการขอพรให้ชีวิตมีความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์ และมีความมั่งคั่งตลอดทั้งปีไม่ขาดสาย บายศรีช่อสิบสี่สื่อความหมายถึงสิบสี่ชั้นบาดาล เชื่อมโยงจิตวิญญาณขอให้เหล่าพญานาคนั้นปกป้องคุ้มครอง ความอุดมสมบูรณ์ ประทานทรัพย์ ดังนั้นบายศรีช่อสิบสี่จึงนิยมใช้ในพิธีการบวงสรวงที่เกี่ยวกับพญานาค บายศรีช่อสิบหกแทนความหมายของสิบหกชั้นฟ้า คือการเชื่อมโยงระหว่างสวรรค์มนุษย์และบาดาล ช่อสิบหกจึงมีพลังพิเศษในการสื่อถึงความสมดุลของพลังจักรวาล รวมถึงการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามแดนโลกธาตุ ดังนั้นบายศรีช่อสิบหกจึงเป็นพื้นฐานของบายศรีที่นิยมใช้ในบายศรีบวงสรวง ไม่ว่าจะเป็นบายศรีเทพ บายศรีพรหมและบายศรีต่างๆ บายศรีอันเป็นมงคลจึงนิยมใช้บายศรีช่อสิบหกเป็นพิเศษ บายศรีช่อยี่สิบเอ็ดสื่อความหมายถึงบารมีของพระแม่ธรณี ช่อบายศรียี่สิบเอ็ดเป็นช่อบายศรีที่ใหญ่และมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นการอัญเชิญพลังสูงสุดจากฟ้าและบาดาลมารวมกัน เป็นความอุดมสมบูรณ์ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคลสูงสุด ดังนั้นทุกช่อบายศรีทุกนิ้วบายศรีคือภาษาแห่งความศรัทธาที่เราสร้างสรรค์ด้วยหัวใจ มาเรียนรู้ศิลปะแห่งความศรัทธากับบายศรีพลังบุญ กดติดตามไว้นะคะ หากคุณชอบคลิปนี้กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดรีโพสต์ด้วยนะคะ